สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาทดสอบนะครับ UFS 3.1 นะครับในตัว POCO F3 นะครับว่าความเร็วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับของรุ่นนี้นะครับนี่ครับอันนี้ความเร็วทับมาตรฐานนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ มองเห็นนะครับนี่ครับอันนี้ความเร็วมาตรฐานนะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ขอขยายปึ๊บนึง นี่ครับอันนี้ความเร็วมาตรฐานนะครับของ UFS นะครับ 3.1 นะครับการอ่านนะครับจะอยู่ที่ 2,100 เมกต่อวินะครับแล้วก็การเขียนสูงสุดอยู่ที่ 1,200 เมกต่อวินะครับรวมกันว่าในการอ่านนั่นเองครับผมว่าความเร็วในการอ่านของเจ้า POCO F3 นะครับผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยการผมจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ใน Play Store เลยครับถ้าจะทดสอบของเครื่องของตัวเองนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองค้นหาดูนะครับผมก็ทำการติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นเปิดเลยครับผม นี่ ต่อไปยอมรับ แล้วก็ตกลงครับ เปิด นี่ครับเราจะได้แอปพลิเคชันมาแล้วครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับแอปพลิเคชันจากนั้นครับกดคำว่า run เลยครับ run ดูเลยครับ กด yes เลยครับ จากนั้นแอปพลิเคชัน จะทำการ run เลยครับผม เราก็มาดูกันครับว่าการ read กับการ write มันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค submit เลยครับนี่ครับ ตามมือถือนะครับก็ ค่ามาตรฐานอยู่ที่ 2,000 กว่าแล้วก็ การเขียนอยู่ที่ 1,000 พูดง่ายว่าก็คือมันจะอยู่ที่การใช้งานจริงๆครับเจ้าตัวนี้คือมันก็ไม่ได้เต็ม speed ของ UFS 3.1 นะครับถือว่าการอ่านและการเขียนถือว่าในราคานี้ถือว่ารับได้ครับก็พอรับได้นะครับผมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าต่างๆยังเหมือนเดิมครับไม่ต่างกันมากครับการ read ก็คือ 1,280 เมกต่อวิการ write ก็คือ 6,000 ขออภัยนะครับก็คือ662 เมกต่อวินะครับนี่ครับการอ่านและการเขียนนะครับผมก็ถือว่าอยู่ระดับที่กลางๆครับกับราคาเพราะว่าใช้ UF 3.1 แต่อาจจะเป็นตัว speed ที่ไม่เต็มที่ของมันนะครับผมก็ราคานี้ถือว่าใช้หน่วยความจำนี้ถือว่าคุ้มค่าเงินมากเลยครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ